เจ้าคุณพระสินีนาถนั่งพื้นก้มกราบเจ้าคุณธงชัย ทักทายถ่ายรูปกับประชาชนใกล้ชิด เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี เดินทางมาถวายผ้าไตรและเครื่องสังฆทานพระราชทาน ณ วัดไตรมิตรวิทยาราม กรุงเทพ ทั้งนี้เมื่อเดินทางมาถึง เจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี ได้นั่งกับพื้นและก้มกราบเจ้าคุณธงชัยที่มาให้การต้อนรับและภายหลังเสร็จสิ้นการทำบุญ เจ้าคุณพระสินีนาฏได้ทักทายประชาชนที่มารอต้อนรับอย่างเป็นกันเองและใกล้ชิด วัดไตรมิตรวิทยารามตั้งอยู่ที่ถนนตรีมิตรแขวงตลาดน้อยเขตสัมพันธวงศ์ เป็นวัดโบราณอยู่ในที่ลุ่มพระอารามเป็นเรือนไม้มีชื่อเดิมว่าวัดสามจีนเข้าใจกันว่าชาวจีนสามคนร่วมกันสร้างพระอารามเพื่อเป็นวิหารทานการบุญ ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระมหากิมสุวรรณชาติผู้รักษาการในหน้าที่เจ้าอาวาสเป็นผู้ริเริ่มปรับปรุงวัด ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ได้รับอนุมัติจากมหาเถรสมาคมให้ปรับปรุงสภาพวัดให้ดีขึ้นปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง พ่อค้าประชาชนคณะครูและนักเรียนได้ร่วมกันปฏิสังขรณ์และเปลี่ยนนามใหม่เป็นชื่อวัดไตรมิตรวิทยาราม ซึ่งมีความหมายว่าเพื่อนสามคนร่วมกันสร้างวัดนี้ ประกอบกับวัดเป็นที่ตั้งโรงเรียนปริยัติธรรม และโรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัยของรัฐบาล อยู่ภายในบริเวณวัดพระพุทธทศพลญาณประธานในพระอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยปูนปั้น ลงรักปิดทองประชาชนทั่วไปเรียกว่าหลวงพ่อโตบ้างหลวงพ่อวัดสามจีนมีประชาชนมาบนบานกันเสมอๆด้วยพวงมาลัยดอกมะลิ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เคยทรงเสด็จพระราชดำเนินมานมัสการและได้ตรัสยกย่องว่า เป็นพระพุทธรูป ที่มีพระพุทธลักษณะงดงามยิ่งนัก หลวงพ่อโมอดีตเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามเคยได้ทำพระเครื่องแจกครั้งหนึ่งได้ทำเป็นรูปพระพุทธทศพลญาณสร้างด้วยเนื้อชินเรียกชื่อว่าหลวงพ่อโตวัดสามจีนปรากฏว่าเป็นที่นิยมนับถือของคนทั่วไปว่าศักดิ์สิทธิ์นักปัจจุบันนี้หายากแล้ว พระสุโขทัยไตรมิตร สิ่งสำคัญของวัดคือพระสุโขทัยไตรมิตร เป็นพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดและได้รับการบันทึกในหนังสือบันทึกสถิติโลกกินเนสพระพุทธรูปทองคำองค์นี้มีหน้าตักกว้าง สามจุดศูนย์หนึ่ง เมตร สูง สามจุดเก้าหนึ่ง เมตร องค์พระสามารถถอดได้เก้าองค์ จากฐานองค์พระขึ้นไปเนื้อทองบริสุทธิ์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พระพักตร์มีเนื้อทอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนพระเกศมีน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัม เป็นเนื้อทองบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยสุโขทัย ปางมารวิชัยเข้าใจว่าเดิมประดิษฐานอยู่ที่วัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัย ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมพระราชวังบวร มหาสุรสิงหนาถไปอัญเชิญพระพุทธรูปมาจากเมืองเหนือเพื่อนำมาประดิษฐานยังวัดสำคัญ พระพุทธรูปที่เชิญมามีจำนวนมากทำให้ดูแลไม่ทั่วถึง ขุนนางผู้หนึ่งจึงแอบเอาปูนไล้พระพุทธรูปทองคำและนำมาไว้ยังวัดที่ตนสร้าง จนได้อัญเชิญมาไว้ที่วัดพระยาไกร วัดโชติการาม ต่อมาบริษัทอินสเอเชียติกได้ขอเช่าที่วัด ซึ่งขณะนั้นเป็นวัดร้างแล้ว เป็นโรงเลื่อยจักร จึงได้อัญเชิญไว้ที่ข้างพระเจดีย์และปลูกเพิงสังกะสีมุงเป็นหลังคากั้นไว้อย่างหยาบหยาบ หลังจากนั้นเป็นเวลาเกือบ ยี่สิบ ปี เมื่อพระอุโบสถและพระวิหารหลังใหม่สร้างเสร็จจึงได้อัญเชิญขึ้นประดิษฐาน แต่ในระหว่างการเคลื่อนย้ายปูนที่หุ้มองค์พระกระเทาะออก จึงทำให้เห็นองค์พระข้างในเป็นทองคำ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด
ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ราววันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จไปในพิธียกฉัตรประดิษฐานเหนือหลวงพ่อทองคำด้วยนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ยกฉัตรขึ้นประดิษฐานเหนือพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร หรือหลวงพ่อทองคำ ณ วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร และในการครั้งนั้น ได้เชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินเข้ากองทุน เพื่อการบริหารจัดการทำนุบำรุง พระมหามณฑปที่ประดิษฐานพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร และศาสนสถานสำคัญในวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารอีกด้วย